ว่าเป็นเรื่องดีนะคะสำหรับการค้นหานะคะ VJ Search Idol 2015 นะคะ วันนี้ก็มีแขกรับเชิญนะคะทั้ง 5 คนเลยนะคะอยากให้ทุกท่านเนี่ยแนะนำตัวแล้วก็พร้อมกับเชิญชวนนะคะ เด็กๆนะคะที่มีความฝันแล้วก็มาประกวดในโครงการนี้กันค่ะ เริ่มจาก
เจ๊เกสร
สวัสดีค่ะคุณเกสรนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ชื่อเกสรนะคะ ยินดีพิพัฒน์นะคะ
ก็อยากให้เชิญชวนนิดนึงได้ไหมคะเชิญชวนสำหรับ
ค่ะ
เด็กๆนะคะ มาร่วมประกวดในโครงการนี้ค่ะ
ก็ โครงการนี้ที่ฟังดูแล้วก็เป็นโครงการที่ดีมาก อยากเชิญชวนน้องๆที่มีเวลาและมีความสามารถใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ใช้เวลาว่างในทางที่ถูกต้อง ใช้เวลาว่างที่เรามีให้ในทางที่ผิด แล้วก็ แสดงออกศักยภาพของตัวเองว่า เอ๊ะ ฉันชอบยังไง มาที่เวทีนี้ ฉันมีความสามารถยังไง มาที่เวทีนี้ มันไม่เคยผิดเวทีอะค่ะ เวทีนี้เปิดเผยแสดงออกแล้วก็มันถูกทางค่ะ ถูกต้อง อยากเชิญชวนน้องๆทุกคนนะคะ มาที่เวทีนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปครับอาจารย์ป้อมต่อเลยครับ
ค่ะ อาจารย์ป้อม
ครับ ก็
ไม่ครับล่ะ
อยาก ครับครับ อาจารย์ป้อมนะครับ ก็อยากเชิญชวนนะครับ น้องๆที่ใช้เวลาว่างนะครับ ให้เป็นประโยชน์มาประกวดเวที Search Idol นี่ดีกว่านะฮะ
อะไร Search Idol ครับ
Search Idol 2012 VJ Search Idol 2012 ครับ
VJ
ก็มาประกวดกันเยอะๆนะคะ
มาประกวดกันเยอะๆนะครับครับ
ปกติอาจารย์ป้อมทำคิ้วเป็นยังไงบ้างครับทำคิ้ว
ก็อย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
โอเคอ่ะครูเบิ้มครูเบิ้มเป็นเทรนเนอร์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ให้ประสบการณ์ที่ดีเกี่ยวกับการสอนประสบการณ์การเป็นพิธีกรที่ดีสำหรับน้องๆที่ดูในรายการนี้ครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับครูเบิ้มจาก The Diamond นะครับตอนนี้ก็เป็นผู้กำกับละคร <laughs> กำลังกำกับละครอยู่ด้วย ก็รู้สึกดีใจมากที่ครูซันเนี่ยได้ให้โอกาสในการที่จะมาเป็น partner ของโครงการนี้นะครับ เพราะว่าพอได้ยินชื่อโครงการก็รู้สึกว่า ดีมากเลยที่เยาวชนไทยในปัจจุบันนี้จะได้แบบว่ามีคุณภาพมากขึ้นที่มีการจัดประกวดพิธีกรหรือว่า VJ อะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งก็อยากจะฝากไว้ว่านอกเหนือจากที่คุณจะจำสคริปต์ได้ท่องสคริปต์ได้หรือว่าเนื้อหาต่างๆที่คุณพูดครบแล้วเนี่ยคุณต้องมี inner เหมือนที่คุณโบไกพูดไปตั้งแต่ตอนแรกว่า เราจะทำยังไงให้เชิญชวนที่จะให้คนฟังเราตลอดเรื่องราวนั้นจนจบไม่รู้สึกว่าน่าเบื่ออะไรเงี้ยฮะก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยมา ร่วมสมัครในการประกวดVJ Idol Search ในครั้งนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะได้เจอกันครับขอบคุณครับ
แม่จิ๋มครับแม่จิ๋มเป็นพิธีกรมืออาชีพเลยนะครับ
ค่ะก็อย่างที่บอกไปนะคะอยากเชิญชวนนักร้องไม่ใช่นักร้องสิ พิธีกรนะคะในรายการ
พิธีกร
VJ Search Idol ถูกไหมคะ
ครับ
ค่ะก็มาด้วยนะคะถ้าสมมุติว่าท่านผ่านการประกวดตัดสินแล้วจะได้เหรียญทองนะคะจากร้านเฮียจังฮะนะคะอันเนี้ยค่ะได้เลยนะคะ แล้วก็ ถ้าสมมติท่านผ่านตรงนี้แล้วอาชีพมีแน่นอนนะคะโดยเฉพาะว่าเอาเอกลักษณ์ของตัวเองออกมาให้ได้
ทราบว่าแม่ไปเป็นพิธีกรที่ญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างครับพิธีกรที่แม่ไปเดินเดินตามโต๊ะอะครับในคลิปอะครับ
ดิฉันไปร้องเพลงสาบานว่าคิดอย่างนั้น
ใช่
นะคะไปร้องเพลงที่รับโชว์ตัวทุกทั่วโลกนะคะตอนนี้ก็
ทั่วโลก
จะ
ไปโลกอะไรบ้าง
โลก
โลกอะไรบ้างครับตอนนี้
กำลังจะไปอเมริกาเดือนกุมภาแล้วก็พฤศจิกาไปเมลเบิร์นนะคะ
มีอีโบลาไปอีโบลาไปไหมครับ เมลเบิร์น
ค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็ถ่ายละครเรื่องกองพันทหารเกณฑ์ช่อง3กับห้องดับจิตของเมเจอร์ด้วยนะคะ
แล้ว มีแล้วข่าวว่ามีหนังผีเรื่องอะไรอีกนะแม่
มีหนังผีที่เขาจะให้เธอเล่นเล่นเป็นสดนอนนิ่งๆนะคะ ห้ามขยับปากเอาพลาสเตอร์ปิดปากด้วยดิฉันสิ่งเดียวที่ดิฉันจะได้มาที่เจริญทีวีนี่ก็เพราะนางนี่นะคะไม่งั้นก็เชิญแล้วค่ะค่ะก็จริงๆแล้วเด็กๆทุกคนรู้จักกันหมดทุกคนแล้วก็บอกน้องๆว่าถ้าอยากมีอาชีพอยากเด่นอยากดังอยากมีเอกลักษณ์ของตัวเองเข้ามาเลยนะคะตรงนี้ให้อาชีพและหน้าที่ได้แน่นอนอย่าพลาดเลยค่ะ
ครับก็คนไหนที่สนใจก็รีบมาสมัครนะครับอายุตั้งแต่ 8 ขวบถึง 17 นะครับแล้วก็ 17 ขึ้นไปถึง 25 นะครับแล้วก็บุคคลทั่วไปนะสนใจอยากสมัครประกวดพิธีกรนะฮะเราจะมีการคัดตัวก่อนนะครับคนไหนที่มาคัดตัวนั้นก็จะได้รับเหรียญแล้วก็ประกาศบัตรเข้าร่วมโครงการทุกคนเลยนะครับแล้วก็ชนะเลิศเรามี 10 รางวัลชมเชยก็มี 10 รางวัลเช่นกันครับ
นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ โอกาสดีๆมาถึงคุณแล้วนะคะ ก็ใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์สำหรับคุณนั่นเองค่ะวันนี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทั้ง5คนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ต่อไปกลุ่มต่อไปมา